โอเคก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมา เอ่อพูดถึงวิธีการใช้นะครับเอ่อจะเป็นอีกขอเป็นอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าคราวที่แล้วเมื่อวานอ่ะอัดไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันมันดูไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่นะครับ วันนี้ขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวงั้นเราไปกันเลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับ แบบสรุปเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์แมนจะเสริมให้นะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
เอ่อเบื้องต้นนะครับไอตัว swing Trade ของเรานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่เอ่อสมัครตัว CANSLIM เองเนี่ย ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวเสริมไปเลยนะครับ
ครับ
เล่นในระหว่างรอหุ้น CANSLIM นะครับ เพราะว่าต้องอธิบายว่างบ คิว หนึ่ง คิว สอง งบไม่ดีนะ อ่า
แอนสลิมไม่เล่นขาลงครับ
เอ่อแล้วก็ไม่เล่นขาลงด้วย หุ้นที่เด้งขึ้นมาเอ่อที่เด้งขึ้นมาโอเคไม่เป็นไรนะครับ แต่คราวนี้คุณต้องคำนึงถึงเรื่องของพื้นฐานด้วยอ่าถ้างั้นพักตรงนี้ไว้ก่อนเรื่องของ CANSLIM นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณควรจะเล่นเล่นได้นะ แต่เป็นการเล่นสั้น ผมก็เลยมีเอ่อตัว swing Trade มาให้เล่นนะครับ ก็ไปเล่นสั้นเอาแบบเอ่อเงินจำนวนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เต็มพอร์ตนะครับเข้ามาเล่นนะครับ โอเค คนที่ใช้ CANSLIM ได้อยู่แล้วนะครับ หรืออีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากสมัคร CANSLIM ที่เอ่อเสียค่าสมาชิกเป็นรายเดือนเนี่ยหรือรายปีเนี่ยนะครับ ก็สมัครได้เหมือนกันนะ แต่ต้องไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ที่เป็นสมาชิก ก็จะได้แค่ตัว swing Trade ตัวเดียวนะครับ แต่ไม่ได้ CANSLIM นะครับ โอเคไหม น่าจะชัดเจนนะ โอเค
ครับ
คราวนี้เรามาดูเครื่องมือ CANSLIM กัน เครื่องมือ CANSLIM เนี่ยจะมีค่อนข้างหลายเครื่องมือนะครับ เอาเครื่องมือเอ่อเอาไอ้นี่ก่อน เอา concept ก่อน concept การเล่นก่อน concept การเล่นหมายความว่าอะไร เล่นสั้น เล่นรอบสั้นๆนะครับ หรือจบในวันก็แล้วแต่ คุณพอใจกำไรก็แล้วแต่นะครับ โดยการเล่นเนี่ยนะครับปกติแล้ว robot เนี่ยมันก็จะส่ง สแกนแล้วก็ส่งชื่อหุ้นมาให้ที่ Telegram ถูกไหมโปรแกรม Telegram นะครับ
ครับ
แล้วก็พร้อมกับภาพนะครับ ภาพก็เป็นภาพเนี่ยอย่างเหมือนเหมือนอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ภาพตัวอย่างนะครับมันเตือนมานะครับ
อ่า
สมมุติว่า คุณดูแล้วราคาหุ้นตรงนั้นอ่ะเฮ้ยมันมันอยู่เส้นแรก อยู่จ่อเบรกหรือเบรกไปแล้วนิดเดียวโอเคไหมส่วนใหญ่พฤติกรรมการสแกนติดเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ส่งเป็น real time แบบนั้นนะครับ มันจะเบรกแล้วหรือไม่ก็จ่อเบรกนะครับ
อืม
ถ้า
ครับ
ยังไม่เบรกคุณรอให้เบรกก่อนแล้วคุณค่อย follow
ครับ
อ่าหรือถ้าเบรกไปแล้วไม่ไกลจากจุดเบรกคุณ follow ไปเลยนะครับ แล้วตั้งจุด stop loss ที่เส้นนั้นเลยนะที่เส้นแรกเลย
ครับ ครับ
นะครับที่เบรกนะครับ
อืม
หลังจากนั้นคุณรอไปขายเส้นบน บางคนเก็บกำไรก่อนก็แล้วแต่ หรือ
อืม
เก็บกำไรที่เส้นก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นแนวต้าน หรือบางคนแบ่งขาย
อืม
เพราะบางทีมันอาจจะทะลุขึ้นไปเส้นที่สามก็ได้เป็นไปได้นะครับ
ใช่ อืม
อ่าถ้าสมมติตลาดอินเด็กซ์มันพาไปก็อาจจะไปถึงก็ได้ คุณก็ทยอยขายกันไป ก็แล้วแต่ เพราะว่าระบบเนี่ยไม่ได้เตือนให้ขายนะครับ
อืม
คุณต้องเอ่อรู้จักการขายเองด้วยนะครับ เพราะระบบพาซื้อแล้วนะครับ
ครับ
โอเคไหมนะครับ
อืม
กำไรพอใจขายนะครับ เพราะจุดประสงค์คือเราเล่นสั้นนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือหุ้นดีหุ้นเล่นเนี่ยซื้อแล้วต้องขึ้นเลยนะครับ ไม่มีมายึกยักนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าผมเป็นผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมอาจจะเฮ้ยถ้าผมซื้อไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่วิ่งผมอาจจะเปลี่ยนตัวนะ เพราะว่าในระบบเนี่ยมันจะสมมติวันดีๆเนี่ยมันก็จะวิ่งมาหลายตัวหน่อยถูกไหมครับอ่าเราก็สามารถเลือกได้บางทีตัวเฮ้ยตัวนั้นเราเคยดูพื้นฐานไว้แล้วนี่มันดีเราอาจจะสวิตช์ไปเล่นตัวนั้นก็ได้นะครับ
อืม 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 อืม
ไม่ผิดนะฮะโอเคตรงนี้มีอาจารย์แมนอาจารย์แมนจะเสริมไหมคอนเซปต์การเล่น
อืม โอเค ผมเสริมสองเรื่องเนาะ เรื่องแรกก็คือว่าเพื่อนๆที่จะใช้อย่าลืมลง Telegram
อืม
มีเพื่อนหลายคนที่เป็นสมาชิก บอกไม่ได้เจอเลยอาจารย์
ครับ
Telegram ครับไปลง ถ้าไม่รู้ถามอาจารย์ลักษณ์นะ
อืมอืม
เรื่องที่สองนะครับ ผมจะเสริมก็คือว่า อันนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์อธิบายสำหรับเพื่อนที่ไม่มี basic เลย หรือ basic น้อยมากๆ
ครับครับ
แต่ถ้าเพื่อนๆที่เก่งอยู่แล้ว มีเทคนิคอลอยู่แล้ว
อืม
เอาตัวนี้เป็นเครื่องมือช่วยในการหุ้นเล่น
ครับ
มัน work มากก็คือ
อืม
คุณไม่ต้องเฝ้า คุณไม่ต้องมานั่งสแกน
<coughs> ครับ ครับ
แล้วระบบสแกนให้คุณ real time ว่าวันนี้มีตัวไหนน่าเล่น แล้วคุณไปดู
ครับ ครับใช่
สมมติมันอยู่ในกลุ่มที่คุณชอบ เช่นคุณชอบค้าปลีก
อืม อืม
วันนั้น ซี พี อ มา คุณซื้อเลย ถ้าทรงสวย
ครับใช่
อ่า แค่นั้น เพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงเพื่อนที่มี basic แล้วก็ถ้าคุณ run เป็น คุณก็ run trend ไปเลย ตัวนี้ช่วยคุณหาหุ้นได้อย่างง่ายดายเท่านั้นเองครับ
อืม อ่าโอเคโอ้ขอบคุณมากเลยที่เสริมเรื่องนี้นะครับโอเคต่อนะอ่ะเรามาพูดถึงเครื่องมือกันเครื่องมือมีหลายตัวที่จะคอยแจ้งเตือนเอ่อให้กับเพื่อนๆนะครับเอาตัวแรกก่อนเลยนะครับตัวที่หนึ่งนะครับมันคือตัว
จบ อืม ครับ
ที เอฟ อี ซี นะครับสำหรับคนที่โอ้ฉันชอบเล่น ที เอฟ อี ซี อ่ะอันนี้เรามีบริการนะครับเตือน
อืม
ที เอฟ อี ซี ก็เตือนมาแบบเรียลไทม์นะครับจุดเราเล่นเนี่ยโดยปกติเนี่ยเราก็เล่นจุดเบรกเหมือนกันเหมือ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 นรูปแบบนี้เลยนะครับเราเล่นเบรกนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วถ้าได้ห้าจุดเราจะเก็บกำไรก่อนที่เหลือรันก็แล้วแต่คุณหรือบางคนเนี่ยขอห้าจุดฉันพอแล้วเพราะว่า
ครับ
ที เอฟ อี ซี เนี่ยมันเหวี่ยงค่อนข้างไวนะครับ
อืม มาเล่นเกือบทุกวันอ่ะครับ
อ่ามันได้เล่นเกือบทุกวันนะครับนะก็อันนี้คือตัวอย่างนะครับอ่ามันก็จะแจ้งเตือนมาแบบนี้ครับอ่า
อืม
Xbot ที เอฟ อี ซีเอ่อแล้วก็เป็นซีรีส์นะฮะหลุด
โอเค อืม
ห้ ห้าแปดสี่จุดสี่ อันนี้คือเพลินมันเป็นช่วงวันอังคารที่ราคา index ลงใช่ไหมมันก็กลายเป็นช่วงที่
อืม
short นั่นเองนะครับ มันก็เลยบอกว่าเอ้ยหลุดแล้วก็ต้านถัดไปก็คือ แปดห้าหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับอ่าก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
วันนี้เราลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างมันก็หลุดไปแล้วจริงๆนะครับ หลุดลงไปถึง แปดสามเจ็ด เลยด้วยซ้ำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะทำกำไรก็เอาสุดแล้วแต่เลยนะอันนี้คือตัวอย่างนะครับ
อืม ครับ อืม
คราวนี้ถามเอาแล้วจานแล้ว
โอเค
stop เมื่อไหร่ ก็ stop ที่เส้นตรงนี้เลยฮะ ตรงที่มันหลุดตรงนี้แหละครับ
ถูกต้อง
แปดห้าสี่จุดห้า
ครับ
ถ้าสมมติซื้อไปแล้วมันเด้งกลับขายครับ
อืม
ทีเฟกเร็วครับ
ครับ
ห้ามห้ามรอครับ
โอเค
คือคือต้องเป็นระบบครับ อ่า โอเคไหมชัดเจนนะ
อืม อืม
นะครับ อ่ะ ให้จารย์แมนต่อเลยครับ
โอเค ผมเสริมนะครับ เอ่อ ทีเฟก เอ่อ เราจะบอกบอกเพื่อนๆใน time frame ชั่วโมงเสมอ
ครับ ครับ
นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครมีเทคนิคในตัวเองจะดูของผมก็คือดูหนึ่งชั่วโมงเป็นหลัก
ครับ
นะครับ อ่า โอเค ก็จะมีเรื่องนี้ส่วนหุ้นที่เตือนเราจะเน้นเป็น end of day เป็นหลักคือจบวัน
ครับ ครับ
ความหมายของแต่ละคือ เฮ้ย ผ่านจุดแล้วระหว่างวันย่อหลุดไม่เป็นไร ถ้าไม่แพนิค แต่ถ้าเล็กน้อยๆรอจบวันตัวหุ้นนะครับ
อ่ะเดี๋ยวหุ้นเดี๋ยวไปมีอีกตัวหนึ่งมีมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ่าโอเค ได้นะครับคือย้ำว่า
อ่ะต่อเลยนะ
time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ทีเฟก จบ
โอเคครับ อ่ะเมื่อกี้อาจารย์แมนเกริ่นๆไปแล้ว
ครับ
นั่นก็คือเครื่องมือแจ้งเตือนหุ้นนะครับ อันนี้คือข้อที่สองนะเตือนหุ้นนะครับ
อืม อืม
คอนเซปต์เดียวกันเลยครับ เล่นเบรกเหมือนกันนะครับนะ
ครับ
เอ่ออันนี้ก็คือยกตัวอย่างมาเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ครับ ต้าน ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ
ครับ
นะครับเบรกไปคือ follow วันนั้นรู้สึกว่ามันจะไปถึง ศูนย์จุดแปดสาม ศูนย์จุดแปดสี่ เลยถูกไหมแล้ว
ใช่
เอ่อหลังจากจบวันเนี่ยมันก็ลงมาที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะเบรกลงไปเลยเพราะว่าตลาดลงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นไหมมันจะมีโอกาสทำกำไร
อืม
แล้วก็โอกาสที่จะคุณจะเฮ้ยจะ stop ไหมหลุด ศูนย์จุดแปด ถ้าไม่ stop มันลงลึกนะครับ
อืม อืม
เห็นไหมวันนี้วันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
ใช่
ตัวครูนะครับ เดี๋ยวตอนจบเครื่องมือเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์แมนดูตัวครูนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับอ่ะ
อืม อืม
ก็อันนี้คือตัวอย่างครูนะครับอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่ง อาร์ บี เอฟ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะเอ่อเตือนมานะครับ ก็คือศูนย์เอ่อ สี่จุดสามหก นะครับ เส้นแนวต้านใช่ไหมครับ คุณก็รอเบรกแล้วคุณค่อย follow
อืม
โอเคไหมนะครับถ้าถ้าคุณซื้อตรงแนวเบรก
ครับ
ศูนย์ เอ่อ สี่จุดสามหก เนี่ย คุณก็ตั้ง stop ตรงนี้เลย ถ้าคุณไม่ทันในเส้นล่างนะ
อืม
เส้นล่างที่ ศูนย์จุด เอ่อ สี่จุดศูนย์หก เนี่ย ถ้าคุณไม่ทันนะ คุณมารอเส้นที่สอง ก็เล่นเบรกเหมือนกัน แล้วก็ไปรอขายแนวต้านด้านบน โอเคไหมเก็ตนะ
อืม ครับ
นะครับอ่ะอาจารย์แมนเสริมเลยครับ
ครับ โอเคตารางที่อาจารย์รักให้สองตัวนี้นะครับเรื่องแรกนะฮะ
ครับ
ก็คือ เอ่อ คูเนี่ยเป็น pattern ที่รอเบรก
ครับ อ่าใช่
ก็คือเบรก ศูนย์จุดแปด คุณ follow buy หรือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เบรกตรง ศูนย์จุดเจ็ดหก คุณ follow buy อันนั้นเดี๋ยวเราว่ากัน
ใช่ครับ ครับ
นะครับ กับแบบที่สองคือตัว อาร์ บี เอฟ เนี่ยเป็น
ครับ
ย่อแล้วยก
อืม
ย่อแล้วยกก็คือเบรก สี่จุดสามหก follow buy
อืมใช่ครับ
หรือเบรก สี่จุดสอง ถ้าคนมี basic ก็ follow buy ได้
ครับ
แต่อันนี้จะมี stop loss ให้ด้วย ก็คือ
อืม
สี่ศูนย์หก หลุด
ครับ
ไม่เอา
ครับ
ก็คือหมายความว่าถ้าไม่เบรกบนไม่เอา ถ้าหลุดล่างคุณอาจจะซื้อแนวรับก็ได้ มีสอง step
ครับอืม
แต่ถ้าหลุดแนวรับคุณก็ต้องเลิก
อืม
แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็ย้ำว่าหุ้นใช้ time frame day เท่านั้น
ครับหุ้นหุ้นจะเป็น time frame day อืม
ความหมายคือจบ วัน ตัดสินที่จบวันนะครับ
ครับ ครับ
แค่นั้นเอง
โอเคครับผม
โอเค
โอเค เอ่อ หรืออาจารย์แมนโชว์ครูหน่อยไหม เอากราฟครูเลยไหม
ได้
อ่ะ
โชว์คูเลยว่าโชว์คูนะฮะ
เอ่อ เพราะว่าวันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์แมนดู
อืม อ่ะ โอเค ผมเปิด
แชร์เลยครับ
เอ่อ คูนะครับ อ่า แชร์ แชร์ยังเอ่ยยังเนาะ
ยังครับ
อ๋อ โอเคครับ share screen นะฮะ อ่า เห็นหรือยัง เรียบร้อย
อ่าเห็นครับ
ก็คูเนี่ย มันเราเล่นมาไม้ที่สองไม้แรกกับแถวนี้
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วมันย่อมันย่อลงมาที่แนวรับเจ็ดสิบสตางค์
ครับ
แล้วก็กลับขึ้นไปต่อ
ครับ
ไฮสูงสุดของวันน่ะ มันขึ้นได้ถึงแปดสิบสี่ครับ
ศูนย์จุดแปดสี่ใช่ครับ
แล้วเมื่อ อ่า เมื่อวานน่ะ จริงๆอ่ะ เมื่อวานบอกว่าเมื่อวานเขาปิดดี
ครับ
เมื่อวานเนี่ยเขาปิดเหนือเส้นเจ็ดสิบแปดสตางค์
อืม
เขาปิดที่แปดสิบสตางค์
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆทุนล่างอ่ะ หรือทุนทุนแถวนี้ก็ตาม มันหลุดแล้วบวกกับตลาดไม่ดี หลุดเจ็ดสิบแปด
ครับ ครับ
โดยหลักการแล้วจริงๆเราควรจะโยน
ถูกครับ
ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเส้นที่ผ่านไปแล้วอ่ะ ต้องให้เส้นนั้นเป็นตัว stop
ใช่ครับ
ถ้าในหลักถ้าในหลักของเทคนิคอลเนี่ยเขาจะเรียกภาษาเทคนิคอลว่า trailing stop
ใช่ครับ
คือพอคุณเบรกเส้นไหนยืนแล้วเนี่ย ให้เส้นนั้นอ่ะเป็นแนวรับหรือแนว stop ไปเลย เพราะว่า
ใช่
คุณจะได้ไม่ขาดทุน
ใช่
อย่างเช่น คุณทุนสมมุติคุณทุนประมาณเจ็ดสิบสตางค์พอมันหลุดเจ็ดสิบแปดคุณโยนเลย ไม่เป็นไร ตลาดไม่ดีภาพเสีย
ครับ ครับ ครับ
จบ คุณกำไรแล้ว
อืม
อย่าปล่อยให้มันกลับลงมา
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันเร็วมากไม่ทันจริงๆ ไม่เป็นไร เราก็ยอม stop loss ไป เสียนิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันไปรอบใหญ่เราก็คุ้มอยู่ดี
ใช่ครับ
นะครับ โอเคแค่นั้น
อ่ะ ผมผมเสริมนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับถ้าคุณไม่ได้
อืม อ่ะ
stop ที่ ศูนย์จุดแปด แนวเบรก หรือเมื่อกี้อาจารย์แมนบอกว่า ศูนย์จุด เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปด ใช่ไหม คือถ้าคุณไม่ stop
ศูนย์จุดเจ็ดแปด
ถ้าคุณไม่ stop เห็นไหมครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันลงไปกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อาจารย์แมนลองวัดดู จากจาก stop นะฮะ
เอ่อ
ถูกไหม เพราะเราเล่นแนวเบรกที่ศูนย์จุดแปด
จากตรง stop เนาะ
อันนี้คือไม้
จาก stop ลงไป เจ็ดจุดหก อ่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณ stop เนี่ยไม่มีปัญหา
ครับ
ถูกไหมครับ
อืมแต่ว่าเพื่อนๆต้องนิดนึงเสริมว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นเล็ก
อ่า ครับ
ครูเป็นหุ้นไซส์เล็กใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่ลงจะแรงแล้วมันเป็นหลักสตางค์มันเลยเยอะ
ครับ ครับ ครับ
แต่สมมติผมยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างตัวนึงนะอย่างตัว ซี พี โอ อ่ะมันไม่เหมือนกันถ้าหุ้นใหญ่สมมติคุณเนี่ยคุณระบบเตือนมาหกสิบสี่บาท
ครับ
ตอนนี้เจ็ดสิบยังไม่หลุดเลยเห็นไหม
อืมครับ
หกสิบเก้าห้าศูนย์เพราะฉะนั้นคุณยัง run ต่อเหมือนกันถ้าหกสิบเก้าห้าศูนย์หลุดแล้วคุณทุนหกสิบสี่
ครับ คุณก็ขาย
คุณก็แค่ขายทิ้งซะใช่
อืม ครับ
แต่ครูเนี่ยอย่าไปตกใจคุณต้องเข้าใจเรื่องนึงว่าถ้าคุณเข้ามาลงทุนแล้วคุณต้องศึกษาว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นเล็ก
อืม
หุ้นครูเป็นหุ้นเล็กวอลุ่มน้อยอาจจะเล่นรุนแรง
ครับ
ได้ได้เยอะเสียเสียเยอะคุณต้องจัดพอร์ตให้ดี
อืม อืม
นะครับต้องศึกษาเพิ่มเติมนะโอเค
ครับ อ่ะ แชร์กลับเลยฮะ
ครับ อ่าฝากแค่นี้เนาะอ่า stop share ครับ
โอเคครับ
ฮัลโหล
อ่ะต่อนะฮะ
โอเค
ก็อันนี้คือเครื่องมือเรื่องของตัวหุ้น อ่ะ มาเครื่องมือตัวต่อไปนะครับ
อืม
เครื่องมือตัวต่อไปนะฮะ โอเคตัวที่สามนะครับ
อืม
ตัวเนี้ยมันก็จะส่งให้เพื่อนๆตอนเช้านะครับ เอ่อ เป็นที
อืม
เอฟ อี เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ ตัว เอ่อ ซีรีส์ ตามซีรีส์นะครับ ที่นั้นๆที่ เอ่อ ที่นิยมเทรดกันอยู่นะครับ เอ่อซึ่งมันก็จะตีกรอบ
อืมอืม
เอ่อ แนวรับแนวต้านตามฟิโบให้นะครับ คุณก็แค่ไปดูว่า
ครับ
เออ มันเป็น end of day นะ ต้องบอกก่อน เป็น end of day นะครับ แต่ตัวที่ตีเนี่ย มันจะเป็น time frame ชั่วโมงนะครับ คุณก็ดูตัวเลข
ครับ
ตัวเลขมันจะบอกแนวรับแนวต้านให้คุณ อ่า เป็นจุดสังเกตได้
ครับ
ถูกไหมครับ นะ เพราะว่า
อืม
อ่ะ ยกตัวอย่าง อย่างวันนั้นเนี่ย ที่หลุดเนี่ย อ่า โทษฮะ นะครับ อย่างวันนั้นที่หลุดเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ แปดห้าสามจุดสี่ เห็นไหม พอหลุดเสร็จ มันลงลึกไปถึงเท่าไหร่ฮะวันนี้ แปดสามแปดจุดห้า
แปดเกือบ
เลยใช่ไหม
น่าจะแปดสี่ต้นๆอ่ะ
อ่า แปดสี่ต้นๆ แปดสี่สอง
เกือบ
แปดสี่สาม ประมาณนี้นะครับก็ลงมาถึงเลขนี้เลย
ประมาณประมาณ
เห็นไหม เลข เลขที่ผมติ๊กถูกไว้นะครับ
ครับ
เนี่ยฮะเห็นไหม
ครับ
เราจะเห็นแนวรับแนวต้าน เพื่อให้คุณเนี่ยเฝ้าระวังและไปวางแผนกันต่อนะครับ อ่ะให้อาจารย์แมนเสริมต่อเลยฮะ
อืม อ่าผมเสริมก็คือต้องบอกว่าอ้าวแล้วมีตัวข้างบนแล้วจะมีตัวนี้ทำไมตัวนี้นะครับจุดประสงค์ของมันก็คือดู
ครับ
ที เอฟ อี เอ็กซ์ ให้แล้วตีกรอบในหลายๆเส้นให้เพราะว่าโดยระบบเวลาเตือนเนี่ยมันจะตีได้แค่สองช่วง
อืม ครับ
เราตีไกลไม่ได้เพราะว่ามันเร็วแต่ตัวนี้มันจะเป็นการวางแผนในระยะยาวให้คุณเลยในหลายชั่วโมง
อืม ครับ
หมายความว่าสมมติระบบเตือนลงคุณได้มาชนะมาสองเส้นแล้วคุณอยากรู้ว่าเส้นต่อไปมีอะไร
อืม อืม
คุณก็แค่มาดู
ครับ
เพราะบางทีการ run trend ยาวต่อเนื่องมันก็เป็นไปได้เพราะว่าถ้าตลาดมันเปลี่ยนเทรนรุนแรง
ครับ
ใช่ไหมครับอย่างเช่นขาขึ้นเห็นไหม
ครับ
เนี่ยอาจารย์ร้านดูขาขึ้นนี่ถ้าคุณมาดูในรายชั่วโมงอ่ะตรงแปดสองสามอ่ะจุดสองอ่ะ
ครับ ครับ
เราลอง run ได้ด้วยนะ
อืม
ถ้าเกิดคุณเป็นระบบอ่ะคุณลอง run ได้ด้วยระหว่างตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยจนคุณเข้ามาขายจริงๆอ่ะ
ครับ อืม
แถว hammer ข้างบนตรงแปดหกหนึ่งหลุดด้วยซ้ำ
อืม
มีนะ คือบางคนเขา TFEX long run ก็มี เพราะฉะนั้นเอาไปประยุกต์ใช้
ครับ อืม
เอาไปประยุกต์ใช้
ประยุกต์ใช้ได้
ครับก็คือเหตุผลคือให้ดูกรอบหลายๆกรอบในภาพใหญ่ให้ด้วย
อืมอืมอืม
นี่คือเจตนาของมัน แล้วคุณมาวางแผนระหว่างวัน
ใช่ครับ อ่ะ โอเค
ครับ
อันนี้ก็คือ เอ่อ เครื่องมือที่สาม อ่ะ มาดูเครื่องมือที่สี่นะครับ
อืม
อ่า นะครับ อ่า อันนี้นะครับ เครื่องมือที่สี่เนี่ยจะเป็น เอ ไอ ที เอฟ อี ซี อีกแล้วนะครับ แต่เนี้ยมันจะเป็นการทำนายของวันรุ่งขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้จะส่งให้มาตอนเย็นทุกวันนะครับ
อืม
อ่า ก็เป็นการทำนาย
อืม
คราวนี้อันนี้ก็จะเป็นแต่ละซีรีส์ไปนะครับ เป็นแต่ละเป็นซีรีส์ไปนะครับ
อ่า
เพื่อนๆจะถามกันบ่อยมาก เอ๊ะอาจารย์ แล้วมือขึ้นมือลงหมายความว่าอะไร คือการทำนายว่าพรุ่งนี้เขียว ถ้ามือลงพรุ่งนี้แดง
อืม
โอเคไหม
อืม
ปิดตลาดนะครับหมายถึงปิดตลาดแดง
โอเค
พรุ่งนี้เขียวแดง เออ พรุ่งนี้ปิดเขียว พรุ่งนี้ปิดแดง โอเคไหมนะครับ
อ่า แล้วแต่ซีรีส์นะ
ส่วน
ดูแยกซีรีส์นะ
อ่าแล้วแต่ซีรีส์นะครับ แล้วแต่ซีรีส์ไปนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ตรงนี้หมายความว่าอะไรนะครับ
อืม
หมายความว่า
อืม
เราเก็บสถิติครับ ทำนายตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันถูกไปแล้วเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ win ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทายมาแล้วถูกมา เจ็ดสิบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ส่วนแสดงว่าส่วนมากมักจะผิด เพราะนั้นคุณก็ตอนนี้คุณก็แทงสวนไม่เลย
ครับ
<laughs> นะครับ เนอะนะครับคือต้องบอกว่า
สรุปเอ ไอแม่หมอยังยังไม่โดน
เอไอเอ ไอ มันจะเป็นการ learning ไปเรื่อยๆถ้ายิ่งนานมันจะยิ่งฉลาดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
นะ เพราะนี้เราก็เพิ่งพัฒนาด้วยนะครับ
อืม
อ่ะ
ครับ
เนาะ อันนี้คงไม่มีอะไรเสริมเนาะอาจารย์แมนเนาะ
ผมมีนิดนึง
อ่ะครับ
ถ้าคุณใช้กับหุ้น
อืม
ดูจบวันอาจจะมักจะ error แต่ถ้าคุณใช้กับ
ครับ
TFEX
ครับ
มันอาจจะระหว่างวันได้ ผมสังเกต
ครับ
เดี๋ยวเราจะมารอดูอันนี้ของวันก่อน ถ้าของวันนี้ใช่ไหมนี่ของวันก่อนมันของล่าสุดของวันก่อน
ครับ ของวันก่อน
อ่าบางทีอ่ะ บางทีมันถูกเช้าแต่จบวันอาจจะไม่ตรง
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องต้องดูว่าคุณคุณเล่น TFEX นะ
อืมอืม
ถ้า TFEX คุณอาจจะยึดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่มันผิดก็คือว่าเขาอ่ะเป็น end of day ไง
อืม
แต่คุณเล่นชั่วโมงคุณอาจจะใช้เอามา predict ในระหว่างวันได้อย่างเช่นตอนเปิดเท่านั้นครึ่งเช้าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ โอเค
พอช่วยได้นะครับ
อืม ก็เป็นตัวเหมือนช่วยวางแผนแหละ
อืม
เอางี้ดีกว่า
อืมมันช่วยวางแผน
อ่า ถ้าเป็นผมผมผมก็ใช้คู่เลย อ่ะ เฮ้ย วางแผน โอเค ตรงนี้มีแนวรับแนวต้านให้ เออ ตรงนี้มันทำนายว่า
อืม
เอ้ย พรุ่งนี้จะ จะลง อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ลองดูเนี่ยที่แนวรับอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเนาะนะครับ
อืม ครับ
อ่า แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไป ไปใช้ตัวนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเตือนเรียลไทม์ให้
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ชี้ทิศทางให้ด้วยนะครับ เนาะนะครับจะได้ไม่ผิดทางนะครับ
อืมครับ
โอเค เครื่องมือที่ห้านะครับ อันนี้อ๋ออันนี้ผมว่าไม่ไม่ต้องซีเรียสนะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับอันอันอันแรกอันอันที่เป็นทีเอ่อ
อืม
ที เอฟ เอ็กซ์ อันนี้นะครับนะก็ไม่เป็นไรอันนี้
อืมใช้ตัวนี้ไปเลยดีกว่า
ใช้ตัวนี้ไปเลยดีกว่านะครับเครื่องมือตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเอ่อ
อ่า
leader sector นะครับก็จะรายงานทุก week เลยนะครับว่าแต่ละ week เนี่ยนะครับ เอ่อ sector ไหนเป็นตัวนำตลาด sector ไหนอ่อนกว่าตลาด เพราะฉะนั้นเอ่อเราเชื่อว่าการเล่นหุ้นเนี่ยนะครับหรือเล่นเอ่อ ดี ดับเบิลยู อะไรก็ได้ คือคุณควรจะอยู่ใน sector ถ้าเล่นเล่นขาขึ้นนะ คุณควรจะอยู่ใน sector นำตลาด แต่ถ้าดี
อืม
ดับเบิลยู คุณอยากจะอยากจะ short อยากจะ put คุณเล่นคุณไปเลือกตัวที่เป็นอ่อนกว่าตลาด กลุ่มนะกลุ่มอ่อนกว่าตลาด
อืม
โอเคไหม get ไหม
อืมครับ
นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ
ครับ อ่า
leader sector นะครับ
อ่า
โอเคจามีเลยเสริมไหม
อ๋อมีนิดนึง leader sector เนี่ยผมชอบมากเพราะว่าผมจะเห็นเลยว่า
ครับ อืม
sector ไหนเล่นแล้ว sector ไหนกำลังจะเริ่มเล่นแล้ว sector ไหนยัง laggard
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีทั้งพื้นฐานและเทคนิคที่ดีอ่ะ
ครับ
คุณจะสแกนคุณจะสามารถค้นเจอหุ้นที่มันน่าสนใจ
ครับ
จากตรงนี้เลยครับแค่นั้นเองตัวนี้มีประโยชน์นะใช้ที่ดีครับ
ครับ อ่า ครับ ครับ โอเค
โอเค
นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ตัว swing Trade นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ